คาวเราก็ต้องมีหวานนะครับ หวานยังมีความหมายดีๆในเทศกาลตรุษจีนนี้กับไร่ทิพย์ครับ
ครับผมอย่างโอกาสสำคัญนะครับวันเกิดงานแต่งงานช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับเมนูของหวานอย่างข้าวเหนียวแปดมงคลต้องมีครับ
สีแดงนะครับสื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองนะครับ วันนี้ผมก็เลยขอฝากนะครับกับเมนูขนมเทียนแก้วมังกร
เราไปเริ่มกันที่ตัวของข้าวเหนียวกันก่อนดีกว่านะครับ
ตรงนี้ก็เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูของไร่ทิพย์นะครับ เราแช่น้ำเอาไว้แล้วประมาณ 3 ชั่วโมงครับ ต่อไปเนี่ยผมก็จะเอาไปล้างนะครับ แล้วก็ไปใส่ในผ้าขาวบางครับ เพื่อจะไปใส่ในลังถึงของเรา
หีบห่อของเขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นข้าวเหนียวพันเขี้ยวงูนะครับแล้วก็คือข้อดีก็คือว่าด้านหลังเนี่ยเขาจะมีระบุไว้ชัดเจนเลยวันผลิตวันหมดอายุนะครับทำให้เรามั่นใจถึงคุณภาพแล้วก็สุขอนามัยว่าสะอาดอย่างแน่นอนครับ
ครึ่งกิโลนะครับเราใช้เวลานึ่งไม่นานถ้ามีเทคนิคที่ดีนะครับเปิดช่องว่างตรงกลางนี้ครับให้ไอ้น้ำขึ้นมาได้นะครับเท่านี้เองในการนึ่งข้าวเหนียวเพื่อให้ข้าวเหนียวของเรานั้นนุ่มนานข้ามวันนะครับก็จะมีเทคนิคง่ายๆนะครับเราจะรอให้เวลาผ่านไปประมาณสัก10นาทีนะครับเปิดฝาแล้วก็ใช้น้ำสะอาดนะครับราดลงบนข้าวเหนียวสักเล็กน้อยนึ่งต่ออีก15นาทีเท่านั้นเองครับตอนนี้ครบเวลาแล้วนะครับเราก็ปิดไฟได้เลยนะครับในขณะที่ข้าวเหนียวกำลังร้อนอยู่นะครับเราก็จะใส่ส่วนผสมลงไปเลยนะครับมีน้ำมันมะพร้าวนะครับน้ำตาลทรายครับเกลือนะครับตรงนี้นะครับข้าวเหนียวเราเสร็จแล้วนะครับก็คือนับเป็น1ส่วนประกอบนะครับส่วนที่2ก็คือถั่วแดงกวนนะครับส่วนที่เหลือนะครับก็คือพวกถั่วหรือว่าธัญพืชผลไม้แห้งต่างๆนะครับขอให้ใส่6อย่างขึ้นไปนะครับวันนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะทำถั่วแดงกวนเองด้วยใช่ไหมครับพี่พล
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วทำไม่ยากเลยครับในตัวไส้ของข้าวเหนียวเนี่ยเขาจะมักใส่ถั่วแดงกวนกันครับถั่วแดงของไร่ทิพย์นะครับก็จะมีถั่วแดงหลวงแล้วก็ถั่วแดงอาซุกิเม็ดของเขาจะเล็กกว่าเป็นถั่วแดงสไตล์ญี่ปุ่นวันนี้เราใช้ตัวนี้เลยครับถั่วแดงอาซุกินะครับเดี๋ยวเราจะนำไปต้มให้สุกนะครับโดยใช้หม้อแรงดันดังนั้นไม่ต้องแช่น้ำก่อนเลยครับเราจะใช้แรงดันอยู่ที่30นาทีนะครับเมื่อครบเวลา30นาทีอย่าเพิ่งเปิดฝานะครับเราจะให้ถั่วเนี่ยพักอยู่ในหม้อแรงดันนะครับแล้วแรงดันก็จะค่อยๆออกมาอย่างช้าๆต่ออีก15นาทีครับถั่วของเราสุกเรียบร้อยดีแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะใส่กระชอนนะครับล้างผ่านน้ำสะอาดจนน้ำใสเลยนำมาใส่กระทะครับแล้วเราก็จะกวนถั่วของเราเนี่ยกับน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสีสวยมากทีเดียวครับสิ่งที่พลทำนะครับก็คือว่าเดี๋ยวเราจะเทใส่ถาดก่อนที่เราจะใช้ประกอบนะครับเราจะพักให้เขาเย็นลงก่อนแล้วก็เพื่อให้ผิวของเขาไม่แห้งเป็นฟิล์มนะครับเดี๋ยวเราจะเกลี่ยให้ทั่วแล้วก็แปะหน้าลงไปด้วยฟิล์มถนอมอาหารครับเนื่องจากว่าเราแผ่ในถาดแบบนี้นะครับเขาใช้เวลาไม่นานในการที่ให้เขา cool down นะครับประมาณ10นาทีก็ cool down แล้วครับซึ่งตอนนี้ข้าวเหนียวของเชฟยีส ก็เย็นลงแล้วเช่นเดียวกัน ส่วนมากเมนูนี้เขาจะประกอบออกมาในรูปแบบที่เป็นโดมๆนะครับโค้งๆดังนั้นเราก็รื้อตู้กับข้าวของเราได้เลยครับหาชามหาภาชนะนะครับใหญ่เล็กอยู่ที่ความต้องการของเราเลยครับข้าวเหนียว8มงคลของเรานะครับวันนี้เราใส่มากกว่า6อย่างเนาะวันนี้ที่เราใส่มีอะไรบ้างครับ
มีทั้งเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของไร่ทิพย์นะครับถั่วลิสงไร่ทิพย์มีถั่วพีแคนมีลูกเกดมีอัลมอนด์พุทราจีนวอลนัทแอปริคอตเกากี้แครนเบอรี่เมล็ดฟักทองนะครับแล้วก็แปะกวยนั่นเองครับตรงนี้เราก็จะใช้เป็นภาชนะอะไรก็ได้นะครับเอาน้ำมันมะพร้าวนะครับทาเคลือบเอาไว้เล็กน้อยนะครับจะได้ไม่ติดส่วนเครื่องต่างๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆมาเรียงนะครับให้มันมีความสวยงามมีความน่ากินนะครับแล้วก็สลับชั้นด้วยข้าวเหนียวแล้วก็ไส้ถั่วแดงนั่นเองครับ
เราได้พอชั่นใหญ่ๆนะครับ1ที่จริงๆแล้วนะครับปริมาณของข้าวเหนียวปริมาณของถั่วแดงที่เราใช้นะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดภาชนะเหมือนกันเราทำแบบไซส์ครอบครัว1อันอันนี้คือไซส์แบบคู่รักทานกันได้2คนนะครับไปนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับให้พวกผลไม้แห้งนะครับเขามีความชุ่มฉ่ำขึ้นมา จะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับเมนูนี้ก็มากับความหมายดีๆครับ
ลองทำกันดูนะครับกับเมนูข้าวเหนียว8มงคลและสำหรับคนที่ชอบแก้วมังกรนะครับเดี๋ยวเมนูถัดไปจะเป็นขนมเทียนแก้วมังกรครับ สำหรับเมนูนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มจากตัวไส้กันก่อนนะครับเราใช้เป็นถั่วเขียวเลาะเปลือกนะครับผมทำการล้างน้ำเอาไว้นะครับแล้วก็แช่น้ำไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับสะเด็ดน้ำให้แห้งแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันครับ
นี่ครับเป็นหน้าตาของถั่วเขียวเลาะเปลือกของไร่ทิพย์นะครับอยู่ในซองบรรจุภัณฑ์ที่แพ็คมาอย่างดีถูกสุขอนามัยส่วนมากคนจะชอบใช้ทำไส้ขนมอย่างลูกชุบนะครับถั่วแปบเม็ดขนุนขาดไม่ได้เลยครับถั่วเขียวเลาะเปลือกครับ
วิธีการนึ่งนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนตอนที่เรานึ่งข้าวเหนียวเลยนะครับถ้าอยากให้เร็วเนี่ยเกลี่ยให้เป็นชั้นบางๆนะครับแล้วก็เปิดช่องว่างตรงกลางให้ไอ้น้ำขึ้นมาได้ครับแล้วก็นำไปนึ่งได้เลยนะครับกับเวลาประมาณ 20 นาทีนะครับ
และในระหว่างที่เรานึ่งถั่วนะครับนี่ครับแป้งข้าวเหนียวแก้วมังกรสีแดงน้ำตาลทรายและเกลือเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวแป้งกันครับโดที่ได้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นเหมือนดินน้ำมันที่เด็กๆเล่นเนี่ยนะครับก็คือจะต้องมีความยืดหยุ่นถ้าเผื่อเวลาที่เราปั้นขึ้นรูปเอามาใส่ไส้แล้วมันต้องไม่แตกแห้งร่วนเกินไปนะครับเราสามารถปรับนะครับเนื้อสัมผัสของเขาได้ด้วยน้ำสะอาดนะครับหรือถ้าเผื่อเกิดว่าแก้วมังกรของเราน้ำเยอะเกินไปและแป้งแฉะเหลวนะครับเราก็สามารถเพิ่มแป้งข้าวเหนียวได้เช่นเดียวกันครับ
เดี๋ยวพอนวดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาโดตัวนี้มาแบ่งนะครับเป็น 18 ก้อนก้อนละประมาณ 25 กรัมครับได้มาแล้วนะครับเราก็จะปั้นเป็นก้อนกลมๆนะครับ
เราได้ทั้งหมด18ชิ้นด้วยกันนะครับคลุมหน้าไว้ด้วยฟิล์มแบบนี้นะครับแป้งจะได้ไม่แห้งครับตอนนี้ถั่วเขียวของเราใกล้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้เชฟยีสต์เนี่ยเริ่มเตรียมส่วนประกอบของไส้ได้เลยครับ
ต่อมานะครับผมก็จะมาโขลกนะครับ3เกลอมีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะครับ โอเคนะครับได้หยาบๆแล้วเราก็พักเอาไว้ก่อนตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูถั่วเขียวของเรานะครับว่าใช้ได้หรือยังวิธีเช็คง่ายๆเลยนะครับเราใช้มือจับขึ้นมานะครับเราก็ลองบี้ดูครับถ้าสามารถบี้ได้ง่ายๆแบบนี้นะครับก็คือสุกเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาผัดตัวสามเกลือเรานะครับตรงนี้นะครับเราผัดแค่ให้พอหอมๆนะครับพยายามอย่าให้สีขึ้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตัวไส้เราจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ถั่วลงมาได้เลยนะครับเราผัดถั่วในขณะที่ยังร้อนๆอยู่นะครับจะเนียนง่ายนะครับแล้วเราก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายนะครับตัดรสด้วยเกลือเล็กน้อยนะครับตรงนี้เราปรับเป็นไฟเบาๆก็พอนะครับในระหว่างที่ผัดนะครับเราก็จะใช้พายหรือว่าตะหลิวนะครับบี้ไปด้วยนะครับถั่วของเราก็จะแหลกละเอียดได้ง่ายขึ้น
อีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่พลอยากใส่ลงไปหอมเจียวของไร่ทิพย์นะครับหอมเจียว 100% ครับหอมกรอบใหม่ ลองมาชั่งน้ำหนักกันดูนะครับได้254 กรัมนะครับเราก็หารด้วย 18 ออกมาได้ก้อนละ 14 กรัมนั่นเองครับตอนนี้เชฟยีสต์เกลี่ยนะครับให้ส่วนผสมเนี่ยบางๆเพราะว่าเราต้องพักให้เขาเย็นลงมือเราเนี่ยถึงจะปั้นได้ครับ
ตอนนี้ตัวแป้งเราพร้อมแล้วนะครับไส้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มห่อกันนะครับผมใช้น้ำมันพืชทาบางๆที่ตัวถาดภาชนะที่เราจะมาวางพักก่อนนะครับจะได้ไม่ติดนำตัวแป้งมานะครับกดให้เป็นแผ่นแบนๆนะครับก็ระวังเรื่องความบางนะครับถ้าบางเกินไปอาจจะขาดได้ครับแล้วเราก็จะนำไส้ของเรานะครับมาใส่ตรงกลางจากนั้นก็ห่อนะครับตรงที่มีรอยเราก็จีบตัวแป้งให้เข้ากันแล้วเราก็ทำการคลึงนะครับให้เป็นก้อนกลมๆไม่ต้องออกแรงกดเยอะนะครับแค่คลึงเบาๆนี่นะครับเราก็จะใช้ใบตองนะครับ2ใบประกบกันนะครับเอาด้านสวยๆออกตรงนี้เราเช็ดล้างทำความสะอาดนำไปเผาไฟนิดนึงนะครับหรือว่าตากแดดแรงๆก็ได้นะครับจะช่วยทำให้มันนิ่มนะครับแล้วก็ไม่แตกหักนะครับวันนี้เราจะตัดด้านหนึ่งให้เป็นปลายแหลมๆนะครับฝั่งที่เป็นเรียบๆเนี่ยเราก็จะพับซ้อนกันให้เป็นเหมือนทรงกรวยนะครับใช้น้ำมันทาเล็กน้อยนะครับแล้วก็เอาขนมเราใส่เข้าไปครับแล้วก็จะพับปิดลงมานะครับกดน้อยนะครับพับซ้ายพับขวานะครับตรงไหนที่มันเกินไปเราสามารถตัดแต่งได้ครับพับตรงนี้เข้ามานะครับสอดเข้าไปตรงร่องนะครับที่เราทำเอาไว้มันจะได้มาลักษณะเป็นแบบสามเหลี่ยมคล้ายๆพีระมิดตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็นำเข้าไปนึ่งนะครับด้วยไฟกลางหรือไฟแรงก็ได้นะครับประมาณ30นาที เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับกับขนมหวานสไตล์ไทยจีนขนมเทียนแก้วมังกร
ความหวานที่มาพร้อมกับความหมายดีๆนะครับเลือกไม่ถูกก็จัดไปเลยทั้ง2เมนูนะครับข้าวเหนียว8มงคลและขนมเทียนแก้วมังกรครับ
ตรุษจีนนี้ให้มื้อพิเศษของคุณเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขด้วยผลิตภัณฑ์จากไร่ทิพย์ครับ